Music Show ช่วง Music Playlist
อยู่กับเดียนะคะในช่วง Music Playlist นั่นเองค่ะ และศิลปินที่จะมาร่วมพูดคุยกันในช่วงนี้ และในวันนี้ก็คือวง Mild ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอถามเลยค่ะว่า playlist ของวง Mild 5 เพลงคืออะไรคะ
พี่ทอมก่อนเลยพี่
อย่าแย่งกัน
ผมชอบเพลงนี้ครับของสิงโตนำโชว์ฮะ
สิงโตนำโชค
ตึกโป้ตุยทองตุยทอง
ชื่อเพลงว่าอยู่ต่อเลยได้ไหมครับ
ค่ะทำไมถึงชอบเพลงนี้คะ
เพราะว่า
บรรยากาศดีนะ
ใช่บรรยากาศ
ประสบการณ์จริงหรือเปล่า
ประสบการณ์จริงด้วยนะ
จากไหนอ่ะ
ยังไม่อยากเลิกเลยอะไรอย่างงี้
เราไปส่งเขาแล้วเราแบบ
ยังไม่อยากเลิกเลย
ยังไม่อยากกลับอ่ะ
อยู่ต่อได้ป่ะ
อยู่ต่อทำไรอ่ะ
หาคุยกัน
กินข้าวต้ม
ขึ้นอยู่กับว่าอยู่ต่อตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน
ไม่มีกลางวันเหรอครับชีวิตคุณ
ด่าที่ไหนแล้ว
เพลงแรกผ่านไปแล้วค่ะ เพลงที่สอง
ของผมนี่ชอบเพลงเพลงหนึ่งของ Lupe Fiasco ครับชื่อว่า The Show Goes On ครับ
ทำไมแป้งถึงชอบเพลงนี้
ชอบ MV ครับ MV เท่มากเป็น MV คือเขาจะพูดถึงแบบว่า ตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่เป็นใครเลยอะจนกระทั่งจนมาวันหนึ่งเขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้วเขาผ่านอะไรมาบ้าง
อ๋อ
ตั้งแต่แบบใช้ใช่ตั้งแต่ใช้ชีวิตแบบกลางแสงแดดอะจนมาทั้งมาใช้ชีวิตกลางสปอตไลท์แทน
นี่ มันอินใช่ไหมคะ
มันฮะมันก็ดูดีครับ แล้วก็ลองไปฟังดูครับ The Show Goes On ครับของ Lupe Fiasco เก่าแล้วเหมือนกัน
ว้าวค่ะสองเพลงผ่านไปแล้วค่ะ เพลงที่สาม
คุณไม้ฮะ
ผมละครับมาเลยครับ
มีครับมีผมชอบเพลงOne Night Stand ของ Tattoo Color
ทำไมครับ
เฮ้ยตลอดเลย
เจตนารมณ์ชัดเจนตลอด
เฮ้ยผมว่าเนื้อหาเขาเอามาเขียนได้ดีนะเนื้อหาเขามาเขียนได้ดีครับผมชอบเนื้อหาครับ
ชอบเนื้อหา
ใช่
แล้วมันมีแบบตรงกับเราในชีวิตหรือ
ไม่มี
เสียงสูงแปลว่าโกหก
ไม่มีครับไม่มีครับชอบเนื้อหาครับ
อ๋อชอบเนื้อหา
แล้วก็ดนตรีมีการเล่นที่เรียกว่าจังหวะมันจะขัดนิดนึงถ้าเป็นมือกลองน่าจะชอบกัน
ขาดจังหวะมันขาด
ขัด
ขาด
อ๋อครับจังหวะมันจะขัดนะพี่
โอเค
ครับต่อไปใครดีครับ
ผมก็ได้ฮะ
เพลงที่สี่แล้วใช่ไหม
เพิ่งจะอินกับเพลงนี้ครับชื่อเพลงว่ายังรอคอยเธอเสมอของครู
อ๋อโอ้คนนี้มาซึ้งเลยอ่ะ
ผมเพิ่งเสีย
ลูกสาว
สุนัขที่ผมเลี้ยงด้วยกันทุกวันนอนด้วยกันทุกวันเลย
โอ้ไม่น่าละเขากอดกันบ่อยนะคู่นี้เพราะว่าต้องให้กำลังใจ
ผมไม่ได้เลี้ยงกับเขาด้วยครับ
ก็เลยชอบ
ไอเด็กคนนี้มันไม่ได้รู้จักหมาตัวนี้เลย
ก็เลยครับพอดีเพิ่งเสียเข้าไปแล้วก็เลยเพลงนี้ฟังแล้วแบบรู้สึกอินนิดนึง
ทุกวันนี้หายเสียยังพี่
ไม่ใช่วิทยุ
เอาไปซ่อมหลังบ้านไม่หายสักทีหลังบ้านคุณมีไหม
สุนัขเนาะเสียใจด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก
คุณครับ
ครับไปสว่างสวัยเลยฮะวันนี้เราต้องตะลุยกลางคืนวันมอไนท์ครับ
เย้
ว่าชีวิตช่วงนี้ไม่ได้เห็นดวงตะวันเลย ตื่นมาก็จะมีเพลงนี้อยู่ในหัวแล้ว
One more night
ว่าช่วงนี้ทัวร์ค่อนข้างเยอะฮะหน้าหนาวนะฮะลุยเพลงนี้ไปเลยดีกว่า
ต้องเป็นเพลงนี้ใช่ไหมก็คือเป็นเพลงที่เราต่างคนต่างชอบ แต่ก็บางทีมาเปิดฟังพร้อมๆกันทั้งวงก็ยังรู้สึกดี
ใช่ใช่
โยกกันทั้งวงเลยฮะ
ทั้งวงเออแปลกนะวงนี้เขาไม่มีเพลงของตัวเองอยู่ใน playlist เลยนะ
มันฟังจนเบื่อแล้ว
เราคงไม่เปิดเพลงที่ตัวเองขึ้นมาฟังแน่ๆ
มีแต่พอช่วงที่ทำเพลงครับ
ใช่ครับต้องฟัง
แต่ว่าช่วงนี้กลายเป็นเปลี่ยนเป็นร้องบ่อย
ครับ
เราได้ฟังทุกวันเลยฮะ
ได้ฟังทุกวันโดนบังคับฟังด้วย
อยากจะร้องไปบ่อยๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับไม่จน
เพราะเราต้องกินข้าวครับ
เอานึกว่ากินแกลบ
วันนี้ก็กินกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ล่าสุดพัฒนามากินรำข้าวแล้ว
ดีขึ้นล่าสุดออกจากบ้านไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ทำไม
บินยัดเต็มประตูเลย
เปิดประตูไม่ได้
เปิดประตูไม่ได้ใครไม่รู้เอาบินมายัดเต็มไปหมดเลย
เอ๊ะและนี่คือช่วงนั่งยางโชว์นะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะMusic Playlist วันนี้สมบูรณ์แบบแล้วนะคะ ได้ครบทั้ง 5 เพลงนะคะ จากวง Mild นั่นเองวันนี้ต้องขอขอบคุณวง Mild มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Music Show ช่วง Music Playlist